สนับสนุนโดย ล่องสู่สายน้ำแห่งความสุขสัมผัสทุกความประทับใจกับเรือแกรนด์เพิร์ล
กลับมาอยู่กันต่อนะคะในช่วงที่สองค่ะกับ E-news by daradaily นั่นเองนะคะอย่าลืมค่ะคุณผู้ชมสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส มาทักทายกุ๊กไก่ได้ค่ะ สี่ สอง สอง หนึ่ง แปด สาม เก้า นั่นเองนะคะเบรกที่แล้วเนี่ยเราอัปเดตกันไปเรียบร้อยแล้วสำหรับห้าอันดับนะคะภาพยนตร์ที่ทำเงินในรอบสัปดาห์นี้เองค่ะครั้งนี้มาดูกันดีกว่านะคะสำหรับห้าอันดับของข่าวฮอตฮอตในสัปดาห์นี้กันบ้างดีกว่าค่ะ อันดับที่ห้านะคะเป็นเรื่องราวของสาวคนนี้ค่ะคุณแตงโมภัทริดาเองนะคะที่มีข่าวว่าจูจีดูดีนะคะกับหนุ่มคนนี้ค่ะพระเอกฝั่งเกาหลีคุณจางกึนซองนั่นเองค่ะแฟนคงแฟนคลับรับไม่ได้เลยนะทำไมแบบมีหอมกงหอมแก้มกอดคอนัวเนียกันสนิทกันเกินไปแล้วค่ะไปฟังคุณแตงโมกันหน่อยดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
เรื่องของโมกับคุณจางกึนซอกเนี่ยนะคะเกิดการเข้าใจผิดกันค่อนข้างเยอะ ทุกคนจะเข้าใจว่าโมเนี่ยแบบบ้าดารามากจนถึงขั้นต้องไปเกาะขอบเวทีไปตามเขาไปแบบไปบ้าคลั่งเขาจริงๆแล้วเนี่ยจะอธิบายตรงนี้เลยค่ะว่าโมกับคุณจางกึนซอกเนี่ยก่อนที่เขาจะมาหรืออะไรก็ตามเนี่ยโมได้มีการติดต่อกันอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นโมรู้ว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเขาจะทำอะไรบ้างสังเกตได้เลยว่าเขาเวลามาทำงานเนี่ยโมไม่เคยไปหาเขาเลย
ไปเจอที่ตอนที่ อาร์ ซี เอ อะไรอย่างนี้
เอ่อไม่ใช่ที่ อาร์ ซี เอ ค่ะเป็นที่นาซีก็คือเอ่อก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาไปของเขาเองได้โมก็ปล่อยเขาไปแต่อะไรที่เขาต้องการความช่วยเหลือหรือคำแนะนำอะไรที่เขาไม่สามารถจะไปต่อได้แล้วปุ๊บโมก็ต้องให้ความช่วยเหลือเขาในฐานะที่เราก็เป็นเพื่อนกันฉะนั้นก็คนอื่นเนี่ยอาจจะคิดว่า บางทีเราเราไปอยากได้เขาอยากจะไปจับเขาหรืออะไรหรือเปล่าจริงๆแล้วมิตรภาพเนี่ยมันมันสวยงามกว่านั้นนะคะโมเองก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องไปเกาะใครดัง
มีมีภาพแบบหอมแก้มอะไรอย่างงี้กันในในงานคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีไม่มี ไม่มีการหอมแก้มแน่นอนเพราะว่าก่อนอื่นเลยนะคะเราไม่เราไม่ได้คิดในแบบชู้สาวกันเลยทั้งคู่เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีอะไรแบบนี้แน่นอนแต่ถ้าการคุยกันใกล้ชิดมันก็เป็นเรื่องปกติของคนที่อยู่ในสถานที่บันเทิงแล้วมันไม่ได้ยินโอเคโมพาเขาไปถึงที่โมก็ปล่อยให้เขาสนุกสนานเปิดแผ่นโชว์แฟนคลับของเขาไปแล้วก็ถึงเวลากลับอ่ะก็กลับอาจจะมีบ้างที่เขาแวะมาทักทายแวะมาคุยแต่ว่า
กลัวแฟนคลับเขาแบบเข้าใจผิดหรือว่าไม่พอใจไหม
จริงๆแล้วมันก็เกิดขึ้นไปแล้วคือมันเกิดการเข้าใจผิดไปแล้วแล้วก็เกิดการแบบถูกต่อว่าไปแล้วทีนี้ก็ใครที่ไม่สบายใจเนี่ยโมก็อยากจะขอโทษแต่ว่าจะบอกยืนยันตรงนี้เลยค่ะว่าเราทั้งสองคนไม่ได้แบบไม่ได้คิดกันในทางชู้สาวเลย
ก็เคลียร์เคลียร์กันไปนั่นเองนะคะอย่างที่กระแสเขาบอกมาว่าคุณแตงโมเนี่ยสงสัยช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยมีข่าวเลยอยากจะเกาะกระแสข่าวของแบบนักร้องนักแสดงนะคะเกาหลีคนนี้นะคะกับจางกึนซอกเนี่ยขอดังไปด้วยนั่นเอง แต่แตงโมก็บอกนะคะว่าเป็นเพื่อนกันจริงๆรู้จักกันมานานมากๆแล้วนั่นเองนะคะก็เป็นมิตรภาพที่สวยงามค่ะขออย่าให้คิดเป็นอื่นจ้ะมาต่อที่อันดับที่สี่กันดีกว่านะคะสำหรับคู่นี้ค่ะเป็นรักร่วมค่ายนั่นเองนะคะกับพิษค่ะพิษจากวงซีควินนะคะหรือว่ากาชัยค่ะกับสาวคนนี้นะคะโฟนะคะหรือว่าโฟโฟมดนั่นเองนะจ๊ะสกลรัตน์นั่นเองค่ะที่เขาแบบว่าคบหาดูใจกันมาระยะหนึ่งแล้วนะคะแต่ว่าล่าสุดเขาก็ออกมาบอกกันค่ะว่าเอ๊ทั้งคู่เนี่ยดูไม่ค่อยสนิทสนมแล้วก็หวานเหมือนเดิมเลยเลิกกันแล้วหรือเปล่าพิษนะคะออกมาบอกเลยนะคะว่าก็ทั้งคู่เนี่ยก็มีทะเลาะกันบ้างเองนะคะแต่ว่าที่แบบไม่คุยกันเนี่ยก็แค่แบบว่าเกือบเดือนนั่นเองแต่ว่าก็คือแค่ทะเลาะกันนะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะคะที่อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าทะเลาะกันนะแต่เพราะว่าทั้งคู่มีงานทั้งคู่ค่ะโฟติดถ่ายละครค่ะพิษนะคะก็ติดในเรื่องราวของการแบบทำงานเพลงอัลบั้มอัลบั้มของเขาเองนะคะก็เลยทำให้ทั้งคู่เนี่ยห่างกันล่าสุดเนี่ยคุยกันเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วมันนานไปนะคนเป็นแฟนกันเนี่ยไม่คุยกันแบบครึ่งเดือนเนี่ยสองอาทิตย์มันเยอะไปนะคะคุณผู้ชมค่ะ มันก็ต้องมีแบบทำให้เราคิดบ้างอะไรบ้างเองนะคะแต่เขาบอกว่าก็ไม่เชิงว่าห่างกันก็ยังเจอกันบ้างที่บริษัทนั่นเองนะคะสถานะตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจ้ะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะว่าทั้งคู่เนี่ยยังคบกันอยู่หรือเปล่าหรือว่าเลิกกันแล้วความห่างเนี่ยมันก็เป็นต้นเหตุของการเลิกกันนะจ๊ะผิดและฟอกลับมาใกล้ๆกันหน่อยดีกว่านะจ๊ะนะจ๊ะอ่ะมาต่อดีกว่านะคะที่อันดับที่สามค่ะคู่นี้รักกันดีค่ะแต่ว่าเหตุการณ์ทำให้ทั้งคู่ต้องห่างกันนั่นเองนะคะเมื่อคุณฟางค่ะคุณฟางพิชยานะคะกับคุณเอเอค่ะมีภาพหลุดออกมาเป็นภาพแบบสวีทค่ะไปเล่นนงเล่นน้ำกันสนิทกันแบบว่าแนบชิดเองจนผู้ใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็นคุณแม่แล้วก็ผู้ใหญ่นะคะคุณบอยก็ออกมาเบรกก่อนเบรกก่อนพักก่อนเอ๊ะดูสนิทกันเกินไปหรือเปล่าเอ๊ะดูภาพนางเอกมันไม่ดีหรือเปล่าอะไรแบบนี้เองนะคะไปฟังคุณฟางกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ทาง Exact อะค่ะก็จะมีพี่ผู้ใหญ่หลายๆคนที่คอยดูแลนักแสดงอยู่นะคะให้โทรไปขอโทษพี่ผู้ใหญ่บางคนด้วยหลายๆคนอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าคือเผอิญพี่เขาติดงานเขาก็เลยไม่รับโทรศัพท์อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แล้วตอนนี้ความสัมพันธ์เรากับ Exact เป็นยังไงบ้าง
โอเคค่ะก็คือว่าพี่ๆที่
ครับ
Exact คือเขาก็จะเป็นห่วงเรื่องของลุคแล้วก็เรื่องของภาพอย่างเงี้ยค่ะอะไร
ครับ
ผู้ใหญ่เขาโกรธไหมคะ
ประมาณนี้ พี่ๆที่เขาดูแลเขาก็เลยบอกว่าเออแบบมันไม่สมควรหลายๆคน
กลัวไหมคะจะถึงพี่บอย
กลัวค่ะ <laughs> ถ้าเจอพี่บอยคงแบบเรื่องใหญ่มาก
ครอบครัวเราว่ายังไงบ้างครับล่าสุด
เอ่อล่าสุดก็คุณแม่คุณแม่ก็เฉ่งเยอะเหมือนกันค่ะก็โดนคุณพ่อคุณแม่ว่าอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าคือจริงๆแล้วการไปเที่ยวคือฟางก็บอกบอกคุณพ่อคุณแม่เรียบร้อยนะคะว่าไปอะไรพอมันมีภาพมาคือเขาก็เลยแบบเขาไม่ได้โกรธที่เราเล่นน้ำหรืออะไรแต่เขาโกรธที่ว่าเออทำไมเราถึงไม่ไม่ดูแลให้ลูกแบบว่ามัน safe กว่านี้หนึ่ง
แต่ความสัมพันธ์ยังปกติใช่ไหมคะ
ปกติค่ะปกติ
ไม่ได้ห่างเพราะว่าผู้ใหญ่สั่งห้ามด้วยใช่ไหมคะ
ยังค่ะมันไม่ไม่ไม่ได้สั่งห้ามแต่ว่าคือเขาก็แค่บอกว่าให้ดูแลภาพเฉยๆ ฟังบอกเลยว่าภาพภาพที่ถ่ายนะคะก็คือเป็นภาพที่ถ่ายเล่นกันเองแล้วก็เป็นรูปส่วนตัวแล้วก็เป็นรูปที่ถ่ายกับเพื่อนๆคือผู้ใหญ่ที่ที่ไม่อยากให้ที่ไม่อยากให้ช่วงนี้ออกไปไหนมาไหนก็คือเป็นคุณพ่อคุณแม่ฟังเองเป็นครอบครัวเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงแล้วเสียหายอย่างเงี้ยค่ะ
อืมล่าสุดก็มีอีกหนึ่งภาพหลุดเป็นภาพของเอเอไปขอเบอร์ผู้หญิง
เห็นแล้วค่ะเมื่อวานเพิ่งเห็นเมื่อวานแต่ว่าฟางยังยังไม่ได้ถามพี่เอเลยค่ะว่าว่ายังไงบ้างก็เดี๋ยวต้องขอไปถามก่อน
ยังพูดคุยกันมากน้อยแค่ไหนครับตอนช่วงนี้
เอ่อช่วงนี้ก็โทรบ้างไม่โทรบ้างอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพี่เอเขาค่อนข้างจะทำงานต่างจังหวัดเยอะ
อาทิตย์หนึ่งเจอกันกี่ครั้ง
ก็แล้วแต่ค่ะก็คือประมาณอาจจะครั้งเดียวอะไร
คำว่าห่างๆกันไปแบบนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่แบบว่าเฮ้ยจะ แยกกันไปอีกในอนาคต
เอ่อก็กลัวนะเพราะจริงๆเวลาเป็นสิ่งสำคัญนะคะแต่ว่า อืมเอาไงดีนี่ก็ต้องดูกันไปอะค่ะว่าว่ายังไงบ้าง
โอ้โหกระแสข่าวก็ทำให้ทั้งคู่เนี่ยต้องห่างกันไปนะคะคุณฟางเนี่ยก็มีแบบว่ากลัวเหมือนกันความห่างจะทำให้เลิกกันเห็นไหมพิทโฟบอกแล้วความห่างมันทำให้เลิกกันจริงนะส่วนเรื่องที่บอกว่ามีภาพว่าคุณเอเอเนี่ยแอบไปสไปขอแบบบีบีพินของสาวนะคะคุณฟางบอกว่าก็ยังไม่ทราบต้องรอถามคุณเอเอก่อนนั่นเองนะคะยังไงคู่นี้เนี่ยก็รอให้เรื่องราวมันคลี่คลายก่อนละกันนะคะก็ถ้ายังรักกันดีอยู่นะคะเป็นคู่กันแล้วย่อมไม่แคล้วกันอย่างแน่นอนค่ะคุณผู้ชมมาต่อที่อันดับที่สองกันดีกว่านะคะเป็นเรื่องราวของณเดชน์จ้าณเดชน์เนี่ยก็แบบว่าเป็นหนุ่มฮอตจะทำอะไรทุกคนก็จับตามองเองนะคะตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเปิดไปโทรทัศน์เนี่ยก็จะเห็นณเดชน์เป็นพรีเซนเตอร์เยอะมากๆเขาก็เลยมีข่าวเมาส์กันมาค่ะว่าณเดชน์เนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์เป็นเจ้าพ่อพรีเซนเตอร์ไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีเงินรายได้เนี่ยรวมๆกว่าสองร้อยล้านบาทกันเลยทีเดียวเยอะมากๆเลยต้องเข้าใจนะคะณเดชน์อาจจะต้องแบบคือณเดชน์เป็นผู้ชายค่ะก็ต้องหาสินสอดทองมั่นมามั่นฝ่ายสาว บ้างอะไรบ้างสาวคนนั้นเป็นใครใครก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าเป็นใครนะคะแต่ว่าที่แน่นอนเนี่ยณเดชน์ก็ออกมาบอกนะคะว่าไม่ถึงหรอกสองร้อยล้านเนี่ยอาจจะเยอะเกินไปหรือเปล่าแต่ในส่วนนี้เนี่ยอยากให้ไปถามพี่เอมากกว่าเองนะคะส่วนเรื่องภาพหลุดของณเดชน์นะคะที่บอกว่ามีแบบภาพเมาแอในงานปาร์ตี้ที่แบบไปฉลองกันเองนะคะเขาบอกว่าเอ่อไปที่ประเทศออสเตรเลียนะคะณเดชน์บอกว่ามีงานปาร์ตี้จริงแต่ว่าไม่เมาอย่างแน่นอนไม่มีเมาอย่างแน่นอนเชื่อค่ะพี่เชื่อณเดชน์จ้ะ เขาข้างสุดฤทธิ์มากๆเลยนี่คือข่าวอันดับที่สองของเราเองนะคะมาต่อกันค่ะอันดับที่หนึ่งของเราเองนะคะสำหรับซุปตาค่ะอย่างคุณอ้ำพัชราภาเองนะคะพอเลิกรากับคุณโน้ตวิเศษปุ๊บโอ้โห ก็มีเรื่องราวต่างๆมามากมายมีหมอดูค่ะบอกว่าดวงของคุณอ้ำเนี่ยสมพงษ์มากๆเลยกับคุณโดมปกรณ์ลำตายแล้วสวยซุปตาเซ็กซี่สุดๆกับหล่อขั้นเทพเขาบอกว่าดวงสมพงษ์กันคุณอ้ำก็บอกเลยเองนะคะว่าเออเขาก็มีคู่ของเขาดีอยู่แล้วคุณคุณโดมเนี่ยก็มีแฟนอยู่แล้วเป็นน้องเพนใช่ไหมมาจับคู่ดวงแบบนี้นี่มันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะถามว่าสนิทกันไหมก็สนิทกันประมาณนึงอย่างเรื่องแบบน้องหมาไม่สบายอะไรแบบนี้ก็โทรไปถามคุณโดมด้วย เอ๊ะเพิ่งรู้ว่าคุณโดมเป็นคุณหมอ อ่ะส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะคะนั่นคือเรื่องที่คุณโน้ตวิเศษเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์นะคะเรื่องการเลิกราระหว่างคุณอ้ำกับคุณโน้ตนะคะบอกว่าตัวเองเนี่ยคือเป็นคน friendly ก็เลยดูว่าเจ้าชู้แต่ความจริงแล้วเนี่ยตัวเองไม่ใช่เป็นคนแบบนั้นเองนะคะคุณอ้ำก็ออกมาบอกค่ะออกมาพูดตอกย้ำเลยนั่นเองนะคะว่าคุณอ้ำเนี่ยเขาไม่เคยพาดพิงถึงคุณโน้ตเลยไปไปฟังคุณอ้ำพูดกันหน่อยดีกว่าค่ะ
พี่โน้ตให้สัมภาษณ์พี่อ้ำมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
ไม่มีเลย
โกรธหรืออะไรยังไงไหมคะ
เออ
หรือไม่พอใจ
เออไม่มีไม่พอใจประโยคไหนอะไรไง
เอ๊ะ
ไม่อะไรคือเข้าใจเข้าใจว่าเขาเจอข่าวอะไรมามากมายอาจจะทำให้เขาแบบว่า
ที่เขา
ต้อง อาจจะข่าวไม่ค่อยดีทำให้เขาอาจจะไปไหนลำบากหน่อยอะไรเงี้ยค่ะก็เข้าใจเขาว่าเขาต้องออกมาปกป้องตัวเองหน่อยอะไรเงี้ย
แต่พลาดกันไปหรือเปล่า
จริงที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้พาดพิงถึงเขานะก็ให้มันจบๆไปไม่มีอะไรค่ะ เออคำพูดที่ดูดีคำพูดที่สวยหรูใครก็พูดได้อ้ำก็พูดได้แต่อ้ำเลือกไม่ทำ
นี้มีอย่างเงี้ยเราก็จะโทรไปเคลียร์หรือว่าจะมีพูดคุย
ให้การนี้
ไม่ไม่ไม่ให้จบดีกว่าเราโตกันแล้วเนาะจะออกมาพูดอันนู้นอันนี้ทำไมเพราะอ้ำก็ได้พูดของอ้ำไปหมดแล้ววันนั้นหมดทุกอย่างแล้วคุณไม่ต้องไปสืบเลยว่าเพราะอะไรที่ต้องมีปัญหากัน
ไหมครับ
มีคนเห็นพี่อ้ำไปเที่ยวกับ
สลิม กับ
พี่ป้อง
สลิมกับป้องครับ
ป้อง
ป้องไหนคะ
ป้องนวัดครับ
ป้องนวัด
ว้ายไม่เคยไปเที่ยวกับป้องเลย ไม่เคยค่ะไม่เคยไม่เคยไปเที่ยว
แสดงว่าผิดผิดตัวแล้วใช่ไหมคะผิดคน
ไม่ไม่ค่ะไม่ได้ไปไม่ได้ไปกับป้องนวัดค่ะไม่เคยออกไปเที่ยวกับป้องเลยค่ะ
อืม
เจอกันนานมากคือไม่ได้สนิทถึงขั้นโทรคุยเล่นกันแต่เจอแต่ก็เล่นกันพี่ค่ะไม่มีอะไร
สาวสวยสาวฮอตนะคะทำอะไรค่ะกุ๊กไก่ว่ายังไงนะคะหนุ่มๆก็พร้อมจะให้อภัยนั่นเองนะคะแต่จริงๆแล้วอย่างที่คุณอ้ำบอกแหละไม่มีเรื่องอะไรทั้งนั้นไม่อยากพาดพิงถึงใครทั้งนั้นค่ะตอนนี้ก็มีความสุขดีอยู่แล้วนั่นเองนะคะแต่ว่าตอนนี้เราไปเบรกกันก่อนดีกว่านะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาต่อกันเลยค่ะเรื่องราวของวงการเพลงกันบ้างกับห้าอันดับวงการเพลงค่ะ
ขอขอบคุณ เรือแกลนเพร์ล